และคือคำแนะนำในเชิงกลยุทธ์นะคะ เมื่อเรามีสิ่งที่จะต้องรอหลายอย่างนะคะ ต้อง wait and see ทั้งการประชุมกนง.ทั้งผลประชุมของเฟดนะคะ ปลายวีคก็มีตัวเลข PCE ของฝั่งอเมริกาด้วยนะคะ ในช่วงต้นเนี่ยก่อนที่จะรู้ผลประชุมทั้งกนง.แล้วก็เฟดนะคะ คำแนะนำเป็นยังไง แล้วก็ถ้าหลังจากนั้นเนี่ย กลยุทธ์เปลี่ยนหรือแพลนเปลี่ยนยังไงคะ
เราพอจะทราบแล้วเราพอจะประเมินแล้วว่าสัปดาห์นี้เนี่ยตลาดหุ้นน่ะน่าจะเงียบๆแล้ว นะครับทั้งก่อนและหลัง แล้วหลังเราก็คิดว่าเงียบเหมือนกันเพราะว่าประชุมเฟดเองก็คงไม่มีเซอร์ไพรส์ เฟดเองคงไม่ลดดอกเบี้ย 0.5% หรอกครับหรือไม่ก็คงไม่คงดอกเบี้ยไว้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลดออกมา 0.25% คนก็จะรอคำถามต่อไปว่าแล้วปีหน้าเป็นยังไงต่อ ผมดูจากบทความที่เขานักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เขียนในต่างประเทศก็คือว่า question mark จะเกิดขึ้นเต็มไปหมดว่าในปีหน้าเนี่ยความสามารถในการลดดอกเบี้ยของเฟดเองยังเหมือนเดิมหรือเปล่าก็คือ 1% เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ทุกคนต้องใส่ตัวแปรตัวใหม่เข้าไปก็คือว่าคุณทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง เงินเฟ้อเนี่ยเป็นยังไงยังไม่รู้เลย เรารู้แค่คุณทรัมป์คิดได้ครึ่งเดียวนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเราไม่รู้ว่าคุณทรัมป์จะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่แน่นอนเรื่องดอกเบี้ยของอเมริกามันยังมีอยู่แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการที่เห็นผลประชุมเฟดลดดอกเบี้ย 0.25% ตาม prop ที่เห็นเนี่ยมันก็ ไม่ทำให้นักลงทุนเองเนี่ยกลับเข้ามาซื้อหุ้นในทันทีทันใดหรือแม้กระทั่ง BOJ ก็จะไม่อย่างนั้นแล้วก็กนง.เองก็จะไม่คิดว่ากนง.จะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับตลาดด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตลาดทั้งก่อนและหลังประชุมธนาคารกลางเหล่านี้เนี่ยผมก็ไม่คิดว่าตลาดจะดีเราก็คิดว่า ถือเงินสดไว้ก่อนดีกว่าครับแล้วค่อยมาว่ากันว่าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นหุ้นตอนนี้ที่เราแนะนำนักลงทุนส่วนใหญ่มาตลอดประมาณ1สัปดาห์กว่าๆแล้วเนี่ยเราจะให้เก็บเงินไปที่หรือว่าไปวางไว้ในหุ้นถ้าไม่เป็นเงินสดนะครับก็จะเป็นหุ้นที่เป็น High Dividend อย่างเช่นตัวพวกตัว TTB นะครับหรือแม้กระทั่งตัวปตท.แล้วก็วันนี้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวสผ.เองก็เริ่มถูกน่าสนใจด้วยเพราะว่าราคาน้ำมันขยับขึ้นมานะครับส่วนในตัวพวก อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก <coughs> ตัว True นะครับถามว่าเรามีกังวลไหมเพราะว่าเรามองว่าเรื่องของตัว กรณีที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยแต่ผมว่ามันก็เป็น entity คนละแบบกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ก็ยังคงถือแนะนำถือตัว True อยู่นะครับหรือแม้กระทั่ง BTS ก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ list ของหุ้นครับก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยหรือว่าในช่วง2สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเราเชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปไหนไกลโอกาสเห็น 1,500 เนี่ยไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ไม่น่ามีแล้วนะครับก็เรามองว่าอย่างมากก็1470นะครับนี่คืออย่างมากแล้วนะครับแล้วก็แรงซื้อกองทุนก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วแถมมีประเด็น ของตัว CPAXT ซึ่งทำให้กองทุนต้องรออะไรบางอย่างด้วยนะครับก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น ก็ค่อนข้างจะมองว่า เราถือเงินสดไว้เยอะนิดนึงหรือถ้าถือหุ้นก็เป็นถือหุ้นที่เรียกว่ามีปัจจัยเฉพาะตัวหรือไม่ก็เป็น High Dividend นี่คือคำแนะนำของทางเราครับ